เรื่องหลักๆก็คือหนึ่งว่าการขอความเห็นชอบครั้งนี้ ไม่ได้ ร้องที่ดินเนี่ยมันก็ต้องมีหลักการว่าเขาต้องทำตามขั้นตอนเขาต้องมาฟังเราก่อนเขาต้องไปถามท้องถิ่นก่อน นี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆที่เราฟ้อง ส่วนใหญ่โดยสรุปของพี่น้องแล้วก็ไม่เป็นความเห็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และอีก เขาเรียกว่ามันมีระยะเวลาซึ่งอันนี้เราก็ไม่เห็นด้วยเราก็อุทธรณ์ ก็ถือว่าเลื่อนไปแล้วหรือว่าเรื่องประชาพิจารณ์ก็ไม่ต้องเอาไปกลับไปแล้วก็ไม่เอาไปฟังอะไรอีกนะครับอันนี้เราก็ประเด็นเราก็อุทธรณ์ไปต่อศาล
นะนั่นคือเข้ามาตรา 47 เห็นไหมคะ ประเด็นด้วยกันนะคะทีนี้เราไม่ทราบว่า ศาลจะตัดสินอย่างไร นะคะเพราะว่ากระบวนการในการตรวจสอบตรงนี้ สำคัญมาก รัฐบาลไหนและผู้มีอำนาจไหนทำอะไรนะคะว่าใส่คุณไปแล้วเนี่ยทำไมเราก็ไม่ได้เพราะว่ามันได้พี่น้องที่จะร้องเรียนหรือว่าคิดที่จะคัดค้านอะไรนะมันมีแต่จะ
ได้ให้ความเห็นชอบต่อรายงานดังกล่าวแล้ว ตาม การแจ้งผลการพิจารณาของผู้ถูกฟ้องคดีที่2ว่ามีมติเห็นศาลประกอบในการขออนุญาตครบถ้วนอีกทั้งการวางท่อก๊าซไม่กีดขวางทางน้ำอยู่ในหลักเกณฑ์ที่สามารถออกใบอนุญาตได้จึงออกใบอนุญาตให้แก่บริษัทการบอกอุทธรณ์ว่าการออกใบอนุญาตไม่ถูกต้องตามขั้นตอนวิธีการอันเป็นสาระสำคัญตามมาตราได้ให้ความเห็นชอบต่อรายงานดังกล่าวแล้ว ตาม